วิเคราะห์ ทำไม Honda ไม่ให้ Jazz Fit มาขายในไทย ก่อนหน้านั้นหลายคนก็สงสัยว่าทำไม All New Honda Fit หรือ Jazz ถึงไม่ทำตลาดแบบ global เหมือนกับรุ่นที่ผ่านมา เพราะชื่อชั้นของ Honda Jazz ก็แข็งแกร่งมากพอที่จะทำยอดขายไม่ต่ำกว่า 2,000 คันต่อเดือนในช่วงแรกของการเปิดตัว อีกทั้งต่อให้สภาวะตลาดรถยนต์เมืองไทยเป็นแบบนี้ แต่ตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็กก็ยังเป็นตลาดที่มีผู้คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากครับ แต่เมื่อมีภาพหลุดจดสิทธิบัตรของ Honda City Hatchback ปริศนาเข้ามา ก็ทำให้รู้เลยว่า โอกาสที่พวกเราจะได้เห็น Honda Jazz โฉมใหม่หน้าตาน่ารักเข้ามาในไทยและอาเซียน เป็นไปอย่างยากลำบากมากแน่นอน เพราะดูเหมือนว่า Honda คิดจะขาย City ทั้งซีดานและ Hatchback เพื่อลดความซ้ำซ้อนกันในตลาด และแน่นอนว่าเพื่อลดต้นทุนในการขึ้นสายการผลิตทำให้คุ้มทุนต่อหน่วยการผลิตมากขึ้น ถ้าเป็นเช่นนั้นผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่มีสไตล์สุดทิ่มลิ่มประตูขนาดนี้แบบ All New Honda Fit ก็ต้องร้องไห้ค่อนข้างแน่นอนครับ ถึงแม้ Honda ในภูมิภาคอาเซียน ไม่ได้ประกาศข่าวอะไรเกี่ยวกับ City Hatchback และ All New Honda Jazz ซึ่งก็ไม่มีใครฟันธงว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับ แต่ทว่าวงภายในผู้ผลิตชิ้นส่วน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่างยืนกรานเสียงแข็งเป็นเดียวกันว่า Honda จะไม่ขาย Honda Jazz อีกต่อไปแล้ว และนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากจะลองวิเคราะห์ในมุมมองของผู้ผลิตรถยนต์ว่าทำไมเขาถึงไม่ขาย All New Honda Jazz ในไทยอีกต่อไปครับ Honda Thailand อาจจะเห็นความสำเร็จมาจาก Toyota Yaris และ Yaris ATIV ที่ใช้หน้าเดียวกัน แต่สามารถสร้างยอดขายราวกับมีรถ2รุ่น แต่ทั้งที่จริงแล้วมันใช้พื้นฐานร่วมกันเยอะมากเกินครึ่งต่อครึ่ง นั่นก็สามารถทำให้ประหยัดต้นทุนในการผลิตไปได้อยู่มาก และเมื่อ Toyota สามารถสร้างยอดขาย 2 ตัวถังรวมกันมากกว่า 5,000 คันต่อเดือนได้ ถึงแม้ตัว ATIV ซีดานมียอดขายที่ตกเป้าไป แต่ Toyota ก็ประสบความสำเร็จกับการขาย Yaris Hatchback เป็นอย่างมากอยู่ดี เนื่องจากตัวรถมีจุดเด่นด้านตัวแบรนด์ที่แข็งแกร่ง สไตลิ่งที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบ มีขนาดตัวถังที่ใหญ่มาก พื้นที่ภายในห้องโดยสารตอนหลังกว้างขวางนั่งสบายสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยไม่จำเป็นต้องสร้างรถยนต์แฮชแบ็กอีกรุ่นหนึ่ง แยกต่างหากโดยไม่จำเป็น Honda อาจจะคิดมองว่าสถานะของแบรนด์ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ถ้าจะใช้กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจเดียวกันนี้ ก็สามารถสร้างผลกำไรได้มหาศาลมากแค่ไหน ในปัจจุบัน Honda Jazz มียอดขายโดยเฉลี่ยเดือนละ 1,700 คัน แม้จะแพ้ยอดขาย Yaris Hatchback แต่ก็เชื่อว่า Honda สามารถทำกำไรได้ดีกับ Jazz อยู่ เพราะราคารถ Jazz นั้นมีราคาแพงกว่า Yaris 5 ประตูโดยเฉลี่ย ถ้าหากสมมติว่า Honda จะขายแต่ City Hatchback ล้วน แล้วทำราคาที่ไม่แตกต่างจาก Jazz ปัจจุบัน ก็ลองนึกดูว่า Honda นั่งนับกำไรได้มากแค่ไหน เพราะดูแนวโน้มว่า Honda City Hatchback คนไทยน่าจะตอบรับค่อนข้างดีอยู่ และมีความเชื่อว่าในช่วง launch ใหม่ๆ ก็น่าจะสามารถทำยอดขาย 3,000 คันต่อเดือนได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าที่จะเปลี่ยน แต่ถ้าหากสมมติว่า City Hatchback มีผลตอบรับที่ต่ำกว่าคาดการณ์อย่างน้อยๆ Honda Thailand ก็ไม่เปลืองต้นทุนการผลิตมากนัก เพราะมันใช้ชิ้นส่วนร่วมกับ City Turbo Sedan อยู่มาก แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องลุ้นสุดๆเลยก็คือ Honda City Hatchback ยอมเสียจุดเด่นของเบาะหลังพับได้ Magic Seat หรือไม่ เพราะเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายคนยอมซื้อ Honda Jazz ก็คือ การพับเบาะหลังอันน่ามหัศจรรย์นั่นเองครับ ก็น่าเสียดายนะครับถ้าหาก Honda ทิ้งจุดเด่นนี้ไป บุคลิกภายนอกของ Honda City Hatchback แตกต่างจาก All New Honda Fit ในตลาดญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก เพราะ City Hatchback นั้นจะเน้นแนวรถครอบครัว มีสัดส่วนตัวถังที่ดูเพรียวสปอร์ตกว่า Fit ในญี่ปุ่นมาก แต่ขณะเดียวกัน Honda Fit ใหม่ล่าสุดนั้น ก็มีแนวทางที่ดูกุ๊กกิ๊กน่ารักเรียบร้อย แต่ดูล้ำสมัยด้วยการจัดวางอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารอันชาญฉลาดตามแบบฉบับ Honda ครับสำหรับ All New Honda Fit ในญี่ปุ่นนั้น เริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2020 วันแห่งความรัก มาครั้งนี้มีจุดขายที่เพิ่มเข้ามาหลายจุดเลยนะครับ ทั้งความสะดวกสบายแบบ 4 มิติ ตัวรถมีให้เลือกถึง 5 บุคลิกด้วยกัน ขุมพลังไฮบริดชนิดใหม่ที่เรียกว่า eHEV มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ที่ให้ความรู้สึกการขับขี่ที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และ Honda Sensing โดยทาง Honda ญี่ปุ่น ตั้งเป้าจำหน่ายเดือนละ 10,000 คันในญี่ปุ่นครับ Honda Fit ยังคงจุดขายด้านเนื้อที่ภายในห้องโดยสารสุดอรรถประโยชน์ ภายใต้ขนาดตัวถังภายนอกที่ดูกระทัดรัด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทางทีมพัฒนาเพิ่มคุณค่าให้ก็คือ การเติมเต็มด้านความสบายนั่นเอง การออกแบบแผงแดชบอร์ดให้ด้านบนดูแบนเรียบครับ จะทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นด้านหน้าชัดดีมาก และก็สามารถออกแบบแผงมาตรวัดให้พอมองเห็นได้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นการออกแบบที่ยากและท้าทายไม่ใช่น้อยเลย นอกจากนี้ Honda ยังใส่ใจกับการออกแบบเบาะนั่งใหม่ เพราะมันทั้งหนาและนุ่ม มีการออกแบบที่รองรับสรีระมาอย่างดี โครงสร้างตัวถังถูกพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งต่อการบิดตัว มีการเซตช่วงล่างให้รองรับการขับขี่ทุกสภาวะพื้นผิว All New Honda Fit มีให้เลือกถึง 5 บุคลิกได้แก่ แบบ Basic ออปชั่นพื้นๆเบเบตามชื่อเลยครับ แบบ Home มีการตกแต่งที่ดีขึ้นมานิดนึง แบบ Nest ถ้าอ่านรวมกันก็จะเรียกว่า Fitness เก๋เนาะ มีการตกแต่งสีรถออกโทนจี้จ๊าด สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ที่สามารถ enjoy ได้กันทุกวัน แบบ Lux มีการตกแต่งและใช้โทนสีที่ดูหรูหราราคาแพงมาก และแบบ Crosstar มาแนวยกสูงเพิ่มกาบล้อข้างครับ ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่มีการติดตั้งโซน่าเซ็นเซอร์รอบคันถึง 8 จุดด้วยกัน โดยชุดระบบ Honda Sensing จะประกอบไปด้วยระบบความปลอดภัยย่อย ได้แก่ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนป้องกันเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินในระยะสั้น ระบบป้องกันการชนคนเดินทางเท้า พร้อมเฉพวงมาลัยหากหลบอย่างนุ่มนวล ระบบบังคับรถให้อยู่ตรงเลน ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Low Speed Follow ระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนกระทันหัน ระบบเตือนให้ผู้ขับขี่สนใจเมื่อรถคันหน้าออกตัวแล้ว ระบบอ่านป้ายการจราจร และระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เมื่อดูจากมิติตัวถังแล้วจะพบว่า All New Honda Fit ยังมีขนาดตัวถังที่ใกล้เคียงกับ Jazz รุ่นเดิมเลย นั่นก็ชัดเจนเลยว่ารถคันนี้น่าจะเน้นตลาดญี่ปุ่นมากกว่าที่อื่นๆเสียด้วยซ้ำ เพราะมีความยาวตัวถังมากถึง 3,995 มิลลิเมตร กว้าง 1,695 มิลลิเมตร สูง 1,515 จนไปถึง 1,540 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,530 มิลลิเมตร ขุมพลังมีให้เลือก 2 แบบได้แก่ เครื่องยนต์รหัส L13B Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว iVTEC Atkinson Cycle ความจุกระบอกสูบ 1,317 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 118 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด 24.2 กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ และประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 20.6 กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ เมื่อวัดในโหมด JC08 สำหรับขุมพลัง E HEV นั้นจะประกอบไปด้วย เครื่องยนต์ใหม่รหัส LEB Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว iVTEC ขนาด 1.5 ลิตร 98 แรงม้าที่ 5,600 ถึง 6,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 127 นิวตันเมตรที่ 4,500 ถึง 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 109 แรงม้าที่ 3,500 ถึง 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรที่ 0 ถึง 3,000 รอบต่อนาที สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด 38.6 กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ และประหยัดน้ำมันดีสุดได้ 30.8 กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับสเปคอุปกรณ์มาตรฐานนั้นทาง Honda สามารถจัดสรรได้แบบหลากหลายมาก ชนิดที่ว่าใครชอบบุคลิกแบบไหนก็ว่ากันไป อุปกรณ์ที่น่าสนใจก็มีไฟหน้า LED คอนโซลกลางที่เป็นโต๊ะขนาดเล็กพอจะวางสิ่งของได้ เบาะนั่งคู่หน้าปรับอุ่นไฟฟ้า Air Auto Honda Connect พร้อมระบบแผนที่นำทาง และเบรกมือไฟฟ้า สำหรับบางรุ่นก็มีการตกแต่งเบาะนั่งที่แตกต่างกัน บางรุ่นก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังแท้สีน้ำตาล บางก็เป็นเบาะผ้าแบบกันน้ำได้ คุณคิดว่า Honda คิดผิดไหมที่ไม่นำ All New Honda Jazz มาจำหน่ายในไทยครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ